โอเมก้า 3 คืออะไร แล้วมีประโยชน์อย่างไรต่อร่างกาย เราควรได้รับจากแหล่งไหน และใครที่ควรกิน ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาอาหารและเภสัชเคมี คณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
กรดไขมันที่จำเป็นในร่างกายก็จะมีตัวโอเมก้า 3 กับโอเมก้า 6 ซึ่งตัวโอเมก้า 3 ตัวกรดไขมันจำเป็นก็จะเป็น alpha linolenic acid ซึ่งเวลากินเข้าไปเนี่ยร่างกายก็จะเกิดกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆทำให้ตัวสายของ alpha linolenic acid เนี่ยมันยาวขึ้น แล้วก็มีพันธะคู่ที่มากขึ้น ก็จะเปลี่ยนไปอยู่ในรูปของ EPA กับ DHA ซึ่ง EPA กับ DHA เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อระบบประสาทและสมอง
ชื่อเรียกโอเมก้า 3 มาจากตำแหน่งของคาร์บอนในสูตรทางเคมี
การที่เราจะนับว่ากรดไขมันตัวไหนเป็นโอเมก้า 3 นะคะ เราต้องดูจากสูตรโครงสร้างของมัน ซึ่งสูตรโครงสร้างของกรดไขมันเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยปลายสองข้างก็คือเป็นปลายที่เป็นเมทิลกับปลายที่เป็นคาร์บอกซิลิก ทางโภชนาการเวลาจะดูว่ามันเป็นโอเมก้าอะไรเนี่ยเราจะดูจากด้านเมทิลแล้วเราจะนับตำแหน่งของคาร์บอน ถ้าเรานับตำแหน่งของคาร์บอนจากด้านที่เป็นเมทิลแล้วพบพันธะคู่ตำแหน่งแรกที่ตำแหน่งที่ 3 อันนี้เราจะเรียกว่าโอเมก้า 3 ไม่ว่าจะมีพันธะคู่กี่ตำแหน่งก็ตามในสายนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว alpha linolenic acid ซึ่งมีคาร์บอนอยู่ 18 ตัว หรือว่าตัว EPA ซึ่งมีคาร์บอนอยู่ 20 ตัว หรือ DHA ซึ่งมีคาร์บอนอยู่ 22 ตัว เราพบ double bond หรือพันธะคู่ที่ตำแหน่งที่ 3 นับจากด้านเมทิลทั้ง 3 ตัว เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้เป็นโอเมก้า 3 ทั้งหมด
แล้วโอเมก้า 3 ดียังไงกับร่างกายครับ
โอเมก้า 3 นะคะ ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ช่วยลดการอักเสบได้นะ จะช่วยลดภาวะเสื่อมต่างๆ เนื่องจากอายุที่มากขึ้น หรือที่เราเรียกว่า degenerative disease
แล้วใครควรรับประทานโอเมก้า 3 ครับ
คนทุกช่วงวัยเนี่ยควรจะได้รับโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นกรดไขมันจำเป็นอยู่แล้ว สภาวะที่ควรจะได้รับโอเมก้า 3 มากๆเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของหญิงตั้งครรภ์ว่าหญิงให้นมบุตรพวกนี้ก็จะมีปริมาณโอเมก้า 3 ที่ควรที่จะได้รับเพิ่มขึ้นจากคนปกติ คนปกติเนี่ยไม่ควรจะต่ำกว่า 0.25 กรัมต่อวัน ในขณะที่หญิงตั้งครรภ์ไม่ควรจะต่ำกว่า 0.3 กรัมต่อวัน มันก็เพิ่มขึ้นนิดนึงอะก็คือไม่ควรจะขาด
หากเทียบระหว่างโอเมก้า 3 กับ 6 กรดไขมันโอเมก้า 3 จัดเป็นกรดไขมันที่จำเป็น
ปัจจุบันเนี่ยโอเมก้า 6 ซึ่งมันมาจากน้ำมันพืชเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรากินอยู่แล้วในของทอดทุกวัน เพราะฉะนั้นในภาวะของการขาดโอเมก้า 6 เนี่ยมันจะไม่ค่อยเจอความเสี่ยงในการขาดโอเมก้า 3 มันจะมากกว่า 6 เนื่องจากว่าอาหารที่กินมันเป็นอาหารที่ค่อนข้างจำเพาะกับโอเมก้า 6 มันอยู่ในอาหารที่ค่อนข้างที่จะหายากหรือบางคนก็ไม่กิน เช่นน้ำมันปลาหรือปลาทะเลอะไรอย่างเงี้ยทำให้เวลาเสริมเนี่ยเขาเลยแนะนำเป็นตัวโอเมก้า 3 แต่ว่าการได้รับโอเมก้า 3 กับ 6 ในปัจจุบันยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนว่ากินเท่าไหร่ มันมี ตัวเลขที่หลากหลาย
แล้วหากเราต้องการโอเมก้า 3 เราควรหามากินเสริมไหมครับ
การกินเสริมเนี่ยประโยชน์เนี่ยมันไม่น่าจะเท่ากับการกินจากอาหาร คือแนะนำว่าให้กินจากอาหารเป็นหลัก การกินเสริมเนี่ยคืออยากจะกินก็กินได้มันมีปริมาณที่กำหนดไว้ว่าควรที่จะได้รับต่อวันเนี่ยเท่าไหร่ตามช่วงอายุ แต่ว่ามันก็ไม่ควรที่จะได้รับมากเกินไป
แล้วหากเราต้องการโอเมก้า 3 เราควรหาจากแหล่งไหนครับ
โอเมก้า 3 มันได้ 2 แบบ คือแหล่งที่มา มันจะมาจากพวกไขมันปลา ปลาทะเล หรือน้ำมันปลา พวกนี้เรากินแล้วมันจะได้ EPA กับ DHA เลย ร่างกายเอาไปใช้ได้เร็ว ในขณะที่ถ้าเป็นจากน้ำมันพวก flaxseed oil อันนี้มันจะได้เป็นในลักษณะของ alpha linolenic acid ซึ่งมันก็ต้องไปเปลี่ยนไปเป็น EPA กับ DHA ในร่างกายอีก ซึ่งเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนเนี่ยอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่ เขาก็เลยแนะนำให้กินเป็นน้ำมันปลาเนี่ยจะได้ประโยชน์มากกว่า หรือแนะนำให้ทานเนื้อปลาที่เป็นปลาทะเลที่มีไขมันแทรกอยู่สัก 2-3 มื้อต่อสัปดาห์ เป็นการแนะนำโดยปริมาณสารอาหารที่ควรได้รับต่อวันจากกระทรวงสาธารณสุขของประเทศก็ควรจะกินประมาณนั้น
อาจารย์จึงมีคำแนะนำเรื่องโอเมก้า 3 ดังนี้
โอเมก้า 3 เนี่ยมันเป็นกรดไขมันจำเป็นที่ร่างกายจะต้องได้รับอยู่แล้ว ไม่ว่ายังไงก็ตามอย่างที่บอกว่าให้กิน แต่ว่าให้กินในปริมาณที่พอเหมาะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไขมันที่มีประโยชน์แต่เราก็ไม่ควรที่จะไปตั้งใจว่าเราจะกินของทอดกินไขมันเท่านั้น เพราะจริงๆแล้วไขมันร่างกายควรจะได้รับอยู่ที่ประมาณ 20-35% ต่อวันเท่านั้นเอง คือถ้าได้รับมากกว่านี้เราก็จะเกิดโรคอ้วนหรือภาวะอื่นๆตามมาอีก ก็คือกินให้มันสมดุลหลากหลายให้ได้ทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่วิตามินใยอาหารที่เพียงพอค่ะ
สารอาหารที่มีคุณประโยชน์ควรจะต้องได้รับอย่างพอดีเพื่อไม่ให้เกิดโทษนะครับ เชิญทุกท่านสมัครรับฟรีชัวร์ก่อนแชร์ Newsletter จดหมายข่าวรู้เท่าทัน ส่งถึงกล่องอีเมลของท่านทุกสัปดาห์ ติดตามได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ สืบให้รู้ ดูให้จริง ไม่ทิ้งคำถาม ก่อนนำออกแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม